สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ก็มาไต่แรงกันต่อนะครับเหลือเวลาอีก 12 วันเท่านั้นนะฮะ เมื่อวานครับไม่ได้เล่นเลยนะฮะก็อดไปนะครับผม 12 วันสุดท้ายนะครับดูซิว่ามันจะ ผ่าน Hyper Class ไปได้หรือเปล่านะฮะโอเคก่อนเริ่มก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาเล่นสาย Speedster กันบ้างดีกว่า Speedster ผมมีตัวเดียวนะก็เล่นแม่งตัวเดียวนี่แหละเซราล่านะ เซราล่านะครับ สายเดิมนะครับผม รอบที่เราเล่นเซราล่าแพ้นะเดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ครับโวเซนนะครับโวเซนนะครับโหดมากครับแรง แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับไอเทมถือเป็น Buddy Barrier นะครับ Muscle Band กับ Attack Weight นะฮะ แล้วก็ไอเทมต่อสู้เป็น Eject Button นะฮะเดี๋ยวผมเลือกก่อนแล้วก็เปลี่ยนชุดนะฮะใช้ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยมี support มี defender นะ มีครบทุกสายเลยนะ ท่านจะไปได้ดีนะครับ แน่นอนครับ เซราล่าต้องเข้าป่าแล้ว เข้าป่าเข้าป่า ตีเจ้าหมาก่อน รอบที่เราเล่นเซราล่าแพ้ยับเลยนะ เล่น Speedster รอบแรกครับ ไป เดี๋ยวต้องเก็บ เหรียญซื้อโปเกมอนเพิ่มมาละ support นี่ผม ไอ้ Speedster ผมมีแค่ตัวเดียวเองแล้วก็ support ก็มีแค่ตัวเดียวเนาะเดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่มแล้วกัน ไป เรียบร้อย ฟึบ สวยงาม ฟึบ ให้ไวเลยให้ไวเลย ฟึบให้ไวเลยเอาละครับ ขึ้นมาฝั่งนี้บ้างนะครับ หน้าที่ของตัวป่าก็คือเก็บมอนไปก่อนนะ สวยครับยกลอย ดี ตามไปเล่นซะหน่อย สักเลเวล7เลเวล8ก็พอให้บูได้ ปุ๊บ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 สวยครับ ให้มันได้เยี่ยงนี้ครับไป ฟึบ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  สวยครับ เฮ้ยฮัลโหล โอ้โหนั่นหอนงงเลยครับ หันมาไม่เจอ เรียบร้อยหลุมปะปะนะฮะหลุมปะปะ โอ้โหแน่นอนจริง มาแล้วจะได้ท่าปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วครับ เรียบร้อยครับมาครบทีมแล้ว โดนอีกครับโดนอีกครับเรียบร้อยไปไหนล่ะเพื่อน เรียบร้อยครับเก็บโลตอมกันคุณก็โดนนี่ครับป้อมแตกไป เรียบร้อยครับ สวัสดีเพื่อน เรียบร้อยครับ หนีเข้าป้อมไปแล้ว ปาโท จะเล่นนะหน่อย โอ้โหมีคนมาเก็บโปเกมอนตรงนี้ไปอ่ะ อ๋อ โอเค อยู่ในมูฟมาเลเวล10เหรอ ทดสอบมาดิโอ้แรงดีว่ะ โอ้โหโหดร้ายมาก โหดร้ายมาก เยี่ยม ช่างโหดร้ายจริงๆ อะไรครับป้อมแตกไปหนึ่งแล้วครับ ใส่เกมนี้จะมาดีครับไป เฮ้ยตกใจเลยเพื่อน ใส่ชุดมายากลมาเลยเว้ย ไปครับ เฮ้ยมันจะมาเล่นเราโอ้โหโชคดีครับ มีคุ้มกันอยู่ครับ อ้าว เรียบร้อยดิครับรออะไรอ่ะไปดังเลยเพื่อนรออะไรอ่ะ จัดไป ไปเลยสุดยอด มันโหดจริงว่ะ เพื่อนเป็นอยู่แถวนี้แหละ เยี่ยม เอ๊ะ เล่นมาแล้ว3ตาก็อย่างนี้แหละ <laughs> วันไหนเล่น3ตาก็หยุดครับ เวรกรรม เดี๋ยวซีซั่นหน้า จะเล่นให้บ่อยขึ้นแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเวรกรรมแล้ว โอ้โหเกือบโดนเข้าไปในดงครับ ไม่น่าเข้าไปบวกเลยเกือบตาย ครับ เขาเรียกว่า คนมีไฟ ยอดครับทาโบเนะทาโบเนะ เฮ้ยทำแต้มได้เยอะเหมือนกันนะพูดถึงอะ ได้เยอะอยู่นะแต้มเราเนี่ย เอ้ยทำไม รู้สึกว่าป้อมจะแตกเท่ากันละ <laughs> เวรกรรม จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย เอ้ยไม่มีใครเลยวะ เฮ้ยนำอยู่เว้ยได้ เอ้าเรียบร้อยเลยครับมาไหมอ่ะปิกาจู พาโท ไม่รู้เรื่องครับเดินมั่วไง เดินมั่วก็ต้องโดนลงโทษครับผม อย่ามาห้าวแถวนี้ ชีวิตมันไม่ได้ง่าย ไป ดังเข้าไป เอาให้หนัก แกงฟันน้ำนม อ้าวเรียบร้อยเดินผ่าน <laughs> เวรกรรม เอสเบิร์นเดินผ่านก็ตายครับบอกแค่นี้ เขาเรียกว่าไม่ขออนุญาตไง ต้องขออนุญาตด้วยครับเอ้ยโอ้โหลืม แม่ลุงนี้ไปดังตอน2 นาทีดีกว่าเสียดาย
The final stretch! You're on fire!
เรียบร้อยครับ อ้าวหนีเลยครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่ากลัวไง เอาดิใครจะได้ทันเดอร์ไป มีคนไปเก็บทันเดอร์ไหมล่ะท่าน ไม่มีเดี๋ยวไปเอง ไม่มีเดี๋ยวไปเอง ไม่มีเดี๋ยวไปเองไม่มีเดี๋ยวไปเอง ยังไงมันยังไง ไปอีกหนึ่งป้อมดีครับท่านอ้าวไปไหนไปไหนไปไหนล่ะลิซาดอน เรียบร้อยลิซาดอน หางขาดครับ เฮ้ยปิกาจูสวัสดีครับ เอาไม่มีใครเก็บทันเดอร์วะ บ้าบอ ป้อมแตกป้อมแตก เดี๋ยวเราเก็บเอง จัดเข้าไปแม่งทุกป้อมเลยดี ไม่ต้องเก็บแล้วทันเดอร์ไม่ต้องเก็บแล้วทันเดอร์ เก็บทันเดอร์ดีกว่าวะ ฮู้ฮู้ โหดจริงโหดจัง โหดกันจริงๆ ไปเลยเฮ้ยทันเดอร์ดีกว่าเพื่อน โดนนี่ครับโอ้โหโดนดิเฮ้ยมาช่วยกันเก็บ Thunder หน่อยดิ บ้าเอ้ย ช่วยกันหน่อย โอ้โหให้เซราล่าเก็บคนเดียวบ้าเปล่าวะ เฮ้ยใจคอโอ้โหดู ใจคอครับเขาเรียกเอ้ยมันมาแย่งมันมาแย่ง โอ้ของใครดูด้วย อย่า โดนดิโดนดิเอ้ยไม่ทันแล้ว เอ้ยเร็วๆ เอ้ยโอ้ยนิดเดียว เอ้ย โอ้โหไม่ทัน โอ้โหไม่นั้นได้อีก100 คะแนนบ้าเอ้ย โอ้โห เฉียดฉิวเลย ถ้าเมื่อกี้ชูได้ก็ขาดลอยกว่านี้แม่ โอเคถือว่าเปิดเกมด้วยดีครับ
ไม่ใช่สาย support เลย
เมื่อกี้เล่น ในส่วนของ ฮูป้าแพ้ไปอีกแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราวนกลับมาเล่น Attacker อีกครั้งหนึ่งนะฮะ Attacker โอ้โหเป็นกรรม Attacker ตัวไหนดีอะ โดนเลือกไปหมดแล้วอะเวรกรรม อ่ะมาเล่น กิงโคงะกันบ้างดีกว่านะ กิงโคงะผมเล่นสายดาวกระจายแล้วกัน โอเค ไอเทมถือเนี่ยใช้ Buddy Bear ครับ Muscle Band กับ Scope Lens นะ ไอเทมต่อสู้ใช้ Eject Button นะครับเหมือนเดิมนะ แน่นอนครับผมเล่นเลนบนแน่ๆนะครับแล้วก็ไปเลยนะครับ เอ้ยมีชุดใหม่ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ เคโรมัตสึก่อนแล้วกัน เอ้ยไปกับเอสเบิร์นก็ได้อยู่นะไป สวยครับ ก็เป็นโปเกมอนที่โจมตีระยะไกลนะแล้วก็ออก skill ค่อนข้างไว ลักษณะการโจมตีก็จะเหมือนเอสเบิร์นแหละนะครับผม อันนี้จะเป็นท่าตัวแทนเนาะ ทิ้งล่างไว้นะครับให้ศัตรูโจมตี ต้องเล่นสายที่ถนัดแล้วแหละ ไม่งั้นนะ12 วันยังไม่ขึ้นแน่ๆนะ นั่นจะอยู่แต่ที่เดิมนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยตาย อะไรวะอยู่ข้างบนตัวเดียว เซ็งว่ะ ไป ดี ดีไปครับ ถ้าดาวกระจายน้ำ ไม่มีใครจริงๆเหรอเนี่ย โอเค โห เพิ่งจะได้แต้มแรกกับเขาอะคิดดูแล้วกัน อ้าวเฮ้ย มาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไมโชว์ริวเคนไปดิโชว์ริวเคนไป บ้าเอ้ย ไป เดี๋ยวเราช่วยเก็บโลตอม ดีไปเลยเพื่อน ให้นายช่วยเปิด เฮ้ยเอาเวนกรรมมาโท อะไรวะ โอ้โห เวน ชีวิตหาไม่ โอ้อะไรกันวะน่ะ อะไรกันน่ะหน้าป้อมมันอะอะไรกันอยู่หน้าป้อม เฮ้ยโอ้โห โอ้ย
You can do it!
โดนแล้วโอ้โห สุดยอดอ่ะ ไป ป้อมแตกไป
You're on
สวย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  สวยครับสวยสวยไปไหนเราเฮ้ยไปไหนเราเฮ้ย เอ้า โอ้โหโดน เซอร์ไนท์แอบอยู่ข้างพุ่มไม้ บ้าเอ้ย ไม่เห็น
What a goal!
สวยเลย
Five, 4,
เยี่ยม
3, 2, 1. Time's up.
ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง โอ้โหชนะอยู่นะครับ ได้76โอ้โหได้น้อยมากนะครับ แต่ก็ยังดีที่ชนะนะครับ มาต่อเกมถัดไปนะครับก็ ต่อด้วยกีบานะเลยกันนะครับโอ้โห 2-3 แมตช์ที่แล้วคือแพ้ยับเลยนะฮะวนกลับมาที่ Attacker อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห จัดไปครับบานะลุยครับผม ก็นี่ครับเล่นสาย ระบำกีดดอกไม้กับกิกาเดนนะฮะโอเค ลุยเลยแล้วกันนะฮะนี่ ไปเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนิดนึง โอเคครับมาแล้วครับ จัดไปเลยครับ รีบเลยรีบเลยครับ ถ้าชนะเกมนี้ก็ น่าจะเป็น 4-3 เนาะ ไปครับ โอ้โหยังไม่หลุดพ้น คลาสนี้สักทีนะ <laughs> ไม่ขึ้น elite กับเขาทีนะ พอจะขึ้นแล้วก็โดนสอยตลอดเลยนะฮะ ไปครับ ไปดิ ดี นะครับกลับมาเล่นบานาอีกครั้งหนึ่ง สงสัยมันจะต้องเล่นตัวถนัดแล้วแหละผมว่าเวลาผมเหลือแค่ 11-12 วันนะครับ ถ้าเกิดเล่นวนๆอย่างนี้ผมคิดว่าผมน่าจะขึ้นไม่ทันอ่ะนะฮะ สงสัยต้องเล่นตามใจตัวเองบ้างนะครับตอนนี้ คือเราก็ เล่นตามความท้าทายนะครับคือมีคนเขาให้ท้าทายให้เล่นนะครับ ก็เลยเล่นดูนะฮะก็คือแบบว่าเราก็วนทุกสายเนาะไม่ให้ซ้ำกันเลยนะครับ ไปครับ นี่ครับไป เราเล่น Attacker เสร็จใช่ไหมเราก็เล่น Defender All-Rounder นะครับ Speedster แล้วก็ Supporter อะไรพวกนี้เนาะก็คือวนทุกแมตช์ไม่ซ้ำกันเอ้ยรู้เฮ้ยงานเข้าแล้วอ้อย <laughs> ตัวแตกเลย แต่พอเล่นอย่างนั้นคือถามว่า สนุกไหมสนุกนะฮะมันท้าทายดีนะแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าผมก็ลืมดูไง เราควรจะท้าทายตั้งแต่เดือน2เดือนแรกป่ะ ระยะเวลาตอนนี้มันเหลือแค่ ประมาณ 11-12 วันก็จะรีแรงแล้วผมยังอยู่แรงกากอยู่เลยฮะ ยังมีอารมณ์มาเล่นอยู่ <laughs> ผมคิดว่า ต่อจากวันนี้ไปก็จะเล่นแบบว่า สายที่ถนัดก่อนแล้วกันนะครับ ต้องรีบขยับแรงแล้วครับตอนนี้ จะรีแรงแล้วประเด็นอ่ะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับขออภัยด้วยนะ ประเด็นคือไปเล่นโปเกมอนเกมอื่นด้วยไงเรียบร้อยครับชุดไปรัวๆมาละไอ้ไงโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิครับมาดิเอาดิบวกเลยครับอย่างเงี้ยบวกครับแล้วออกไปไหนอะเฮ้ยเพื่อนโอ้โหดู พอจะบวกแม่งเดินหนีเว้ยดีเรียบร้อยตัวแตกไปไม่ตายครับ โอ้โหพอจะบวกแม่งหนีเฉยเลย ไอ้กบเอ้ย ก็มัวแต่ไปเล่นทำเกมโปเกมอนเกมอื่นนะครับ คือในทำโปเกมอนอีก3เกมเลยนะ ทำฮาร์ดโกนี่ไงครับนี่ไงครับโปเกมอนฮาร์ดโกแล้วเมเซอร์นัสล็อกอีกนะฮะ ทำโปเกซาก้าด้วยนะครับแล้วก็ทำInfinity Island ด้วยนะครับ3เกมเลยแล้วก็โห มันแทบจะแบ่งเวลาเล่นไม่ได้เลยนะนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไหนจะเล่น ROM อีกนะฮะแล้วก็เปสอีก2021เกมบอลอีกนะฮะ คือไม่ทันจริงนะครับขออภัย ก็พยายามจะลงให้ครบถ้วนอยู่นะฮะ นะครับ โอ้โหดูนี่โดนไปดิ อ่ะไป ดังบ่อยครับไปแล้วครับจะแตกละ ดีครับสายนี้โหดจริงนะฮะกีก้าเดนกับระบำกีดอกไม้เนี่ย โอ้เล่นบานะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เรียบร้อยครับอีกทีนึง ไม่รอดครับ จัดไปขออีกแต้มหนึ่งโอเคแต้มหนึ่งกระดังครับ แต้มหนึ่งกระดังแต้มหนึ่งกระดังเดี๋ยวก่อนเก็บก่อนโอเคไปแต้มหนึ่งกระดังครับถึง อ่ะไปเก็บตัวบนก่อน นี่ครับโดนไปดิโดนไปดิ โดนดิ ไปครับไป เกมนี้ต้องมาแล้วล่ะต้องได้แล้วนะฮะ พรุ่งนี้ผมจะขึ้น Elite ให้ได้นะครับ <laughs> พอขึ้น Elite ปุ๊บมันจะเหลือประมาณ11หรือ10วันนี่แหละ ต้องรีบแล้วแหละ <laughs> โอ้โห ไปครับ ดูครับใจดำกับผมมากครับไม่มีใครมาช่วยครับ โอ้โหเพิ่งมาโอ้โหพ่อคุณ ไม่ต้องมาแล้วอย่างเงี้ย ยืนสอยอยู่เป็นนาทีเลยฮะเอ้าเวรกรรมป้อมแตกอีกไม่เป็นไรครับเก็บไปก่อน เก็บไว้เต็ม40แล้วก็ดังก็ได้นะครับ นะครับโอ้โหเหลือ5 นาทีแล้ววันนี้ไป เฮ้ย เอ้ยอย่าแย่งโอ้โห ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าฟาดเข้าไปไป เลยบานะ ไปครับอ้าวเหยื่อมาครับโดนมึง ไอ มันเคี้ยวจริงเลย9 แต้ม อะโชโชโชเรียบร้อย ไปกันต่อครับ บานะบานะบานะ บานะบานะ ไปครับ พรุ่งนี้ก็จะอัดรัวเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว ทำคลิปใหม่ทีนึงตอนผมขึ้น Elite เลยแล้วกันนะ หลายคนคงเบื่อแล้วผมอยู่ rank นี้ตลอดเลย <laughs> ไม่ไปไหนสักที ทำมา 3-4 EP แล้วนะครับไต่ rank นี่ กระโดดไปกระโดดมาครับ3ดาว2ดาว1ดาว3ดาว2ดาว1ดาวไม่ขึ้นสักทีไปครับ คือก็มีคนแนะนำมานะครับให้เล่น ตามคำแนะนำผมก็ลองเล่นแล้วนะแต่ว่าคนเดียวมันไม่ได้จริงๆนะพูดถึงอ่ะ คือไอเราอ่ะเข้าใจนะครับเราเข้าใจเกมอยู่แต่ว่า มันก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วยนะ <laughs> ผมไปบังคับคนอื่นไม่ได้นะ คือยืนเลนบนหรือเลนล่างผมจะเก็บเต่าก่อน คือปกติผมก็จะเล่นเก็บเต่าก่อนแหละแล้วค่อยไปเก็บโรตอมใช่ไหม ตั้งก่อน ก็ลองมาหมดแล้วนะฮะ แต่ประเด็นมันเหมือนเล่นอยู่คนเดียวครับมันก็เหนื่อยไงประเด็นบางที ผมก็เลยเล่นแบบว่าโอเคอยู่เลนบนก็ได้อะไรเงี้ย ก็จบแม่งที่เลนบนแหละ10 นาทีเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ บางจังหวะผมคิดจะไปเก็บทันเดอร์แต่ว่าโอ้โหตัวเดียวผมก็ไม่ไหวจริงๆนะบางที นะครับ สุดท้ายผมก็เลยตามเลยนะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งว่าให้เลือกตัวที่ถามว่าให้เลือกตัวที่ไม่มีในทีมผมก็เคยทำนะแต่มันยากลำบากมากครับแต่ละครั้งครับ เหลือให้ผมแต่ละตัวนี่ support อย่างนี้โอ้โหแบบ ฆ่าผมเหอะครับ <laughs> คือผมเคยบอกไปตอนตั้งแต่ผมทำเกมนี้นะผมเล่น support ไม่เก่งเลยนะ นะครับ ทันเดอร์มาแล้วครับ เออเราว่าเฮ้ย โอ้โหมาเอ้ย เหลือทันเดอร์ให้ผมเลือกตลอดเอ้ยเหลือ support ให้ผมเลือกตลอดผมก็ไม่ไหวจริง โอเค ก็ขอเลือกตัวถนัดแล้วกันนะครับเล่นไต่แรงก่อนนี่ครับแมมมูโดนครับไปไหนไปไหน นี่ไงนี่ไงตกมันตกมัน ตกมันเรียบร้อยครับมาอ้าวยืนนิ่งครับคิวคอนยืนนิ่งนี่ไงโดนดิเฮ้ยไม่ได้ เกือบตายครับเกือบโดนสังหารเอาดำไปก่อนเลย100คะแนน100คะแนน โอ้ยเมื่อกี้สู้ไม่ดูบอลเลย เรียบร้อยป้อมแตกครับโอ้โห MVP ต้องมาแล้วเกมนี้ นะครับ โอเคอ่ะโอเคกลับไปใหม่ครับ ใหม่ครับใหม่ครับเฮ้ยใครเดินผ่านโอเคเพื่อนกัน นะครับเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนครับนาทีเดียวนะนาทีเดียวแล้วโอ้โหป้อมเรายังสดใหม่อยู่ครับยังไม่แตกเลยนะฮะยังสดใหม่อยู่ ผมว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะยืนเลนไม่ดีนะฮะเอ้ยเอางานเข้าไม่เป็นไรอ่ะ เอ้า โอ้กระตุกเวรกรรมแลก โอเคครับเชื่อมต่อได้แล้วครับโอ้โห หายไป10 วิได้ <laughs> เน็ตหลุดครับผมโอ้โห โอ้ย perfect หรือเปล่าครับ ป้อมไม่แตก perfect หรือเปล่าตายไปทีนึงนะฮะตายตั้งแต่30 วินาทีแรก <laughs> สดไงไปยืนบวกเขาโดนสอยตั้งแต่30 วินาทีแรกครับ หลังจากนั้นก็ยืนทรงตัวมาได้ครับไปครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมชูดเยอะมากนะเอาดิ ผมคิดว่าผมเล่น ตามความถนัดของ Attacker แล้วนะไปครับไปดังเลยครับ50 แต้ม ว่ารอบนี้ผมน่าจะได้อยู่นะ อ้าวยอมแพ้เลย <laughs> โถจะยอมแพ้ทำไมครับเหลือแค่10วิเองโถ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับชนะแน่ๆครับแต่ว่าจะได้กี่แต้มเหอะนะครับไม่ได้นับเลยนะฮะ เท่าไหร่เฮ้ยขาดโอ้โห โอ้โห300โอ้ปาไปครึ่งหนึ่งนะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กดกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับโอเคครับเต็มที่เลยแมตช์นี้